ให้รู้เพียงว่าเล่นกับเจ้าจระเข้นะครับไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแก คุณหมอจ้าคุณหมอจ๋าทั้งสองท่านเลยถ้าได้จระเข้ที่ขึ้นมาเล่นแล้วเรียกเลยนะ เจอยังเจอยังย้อย ยังเหรอ เอาแห่ไหม <laughs> รากหางมาไกลๆซะก่อนเคลียร์พื้นที่ครับ รอสักครู่เดียว ตัวไหนนี่จะเอาหัวใส่นี่ ตัวนี้นะอ่ะจอดตรงนี้ก่อนรถสิบล้อจอดก่อนเดี๋ยวเล่นรถเก๋งก่อน คุณหมอคำล่าซาไกได้แล้วหนึ่งตัวครับดุไหมเอ่ยดูสิดุไหมสวัสดีครับก่อนเออ อีกสักตัวครับได้ยังย้อย โอเคสุชาติรักหางขึ้นมาเลยครับฮึบ ระวังระวังฮึบ ฮึบเออดุไหม เออเดี๋ยวขอดูความดุด้วยเช็คกันซะหน่อย ไม่ดุไม่เล่น อ่ะดูสิดุไหมสวัสดีครับก่อนโอ้โห งั้นเอางี้ วันนี้ขอผมเลือกเอง เดี๋ยวเลือกกันเองเลยว่าจระเข้ฝึก ตัวนั้นอ่ะ อืมนั่งหางด้วยเดี๋ยวเลือกฉากให้ด้วย นั่งหางคำล่าพร้อมนั่งเลย เอา เฮ้ยเขาจะนั่งเลย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ คุยก่อน เฮ้ยมันมองหน้า มองเฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยอย่านักเลงไปแกล้งมัน อ่ามันงับแขนเราหรอก มันบอกไม่นิ่งจะวิ่งเล่นอ้าวเฮ้ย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  กัดให้ขาดเลยลูกนั่นนั่นนั่น นี่ผ่านเอออีกทีอีกทีนี้ เย้ ไป เฮ้ย เป็นไงเล่า จะไปไหน ไปคุยกันนี่ คุยรู้เรื่องไหม มันงับ แล้วนั่งได้ไหมอ่ะ นั่งได้ไหม นั่งได้นะ นั่งไม่ได้เขาบอกนั่งไม่ได้เหรอ ถ้ามันนั่งได้มันจะว่าไง มันจะตอบว่าครับ ให้มันครับก่อนเมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันงับให้ครับก่อนนะอ่ะ อือฮึ ครับ ครับแล้ว เออ เชื่อคนง่ายเว้ย เฮ้ยตัวไหนก็เล่นได้ตัวนู้นแหละ เลือกไว้แล้วอ่ะ ดูซินั่งหางจระเข้ได้หรือเปล่า วอร์มวอร์มกันก่อนสิ โอเควนหางสวยแล้วจากนั้นนะตบแปะท้ายที่ขอที่พร้อมแล้วนั่ง โชว์ ขาทำไมต้องสั่นหนาวไง โชว์ โอ้ย ยัง อะไร เอาใหม่ พร้อม นั่งลงไปแล้วครับนี่ยังโบกไม้โบกมือ bye bye โชว์เฮ้ยกัดแข้งกัดขากัดตูดไว้ โอ้โห เกงในใครวะ เสียวตรงตูดเนี่ยแหละโอ้ เล่นนะไม่เสียวเลย เปลี่ยนใหม่มั่งเอามือล้วงเอามือล้วง มือล้วงเลย เออเออเอาเอาเอาตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห งับดังโป้งเลย ฮึ ดูสิดูไหม เอ้ามือล้วงเลย เดี๋ยวเข้าตามที่สั่งได้ไหม มันไม่ง่ายนะเสมอคุณหมอเอาซ้ายก่อน ไม่กัดขวา ซ้ายใหม่ ขวา ซ้ายสองทีจีจีเอ้ย ไม่งับขวาสองทีจีจีเอ้ย สองมือให้ เอาสองมือไง สองมือสองมือสองมือ โอ้ยโอ้ โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นเอ้ยยังไม่ขาดครับ ยังอยู่ อะ ทำไม อ๋อหมายความว่าเข้าไปในคอห้ามจอจอ อ่ะเดี๋ยวเลือกให้ นู่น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 ก็ได้นู่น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 เออเห็นหลังเงาเงาอยู่ ตัวใหญ่ไหม เอ้ามา ลูกมาล้วงคอเลย อ่ะประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้ใครนอนดึกนะครับ ชมกันได้กับรายการสลัดมันครับ Unlimited ห้าทุ่มครึ่งครับออกแน่นอน เออจะออกชื่อ เออ อ้าวตัวนี้เขาล้วงคอซะเลยขึ้นมาแล้วเป็นไงแสนเชื่อง สั่งหยุดเป็นหยุด โอ้ เหยียบหางไว้ถึงหยุดเห็นเด็กข้างบนบอกเหยียบหางไว้ เออ ยกขาสิ เอ้าไม่ให้น้องมันเล่นบ้าง ปลาเกลือเหรอ ล้วงเข้าไปแบบว่า ไม่ได้จ้าคุณหมอจ๋า ว่า ล้วงถึงกระเพาะเลาะชิ่งไปตีไส้ติ่งต่อให้ โอ้โห ไปเวอร์ขนาดนั้น ไม่ได้โมใช่ไหมพร้อม โชว์ สุดแขนเลยนะ เฮ้ย อะไร เนื้อมดแดงกัด โอ้ ไม่รู้มันเฮ้อพร้อม โชว์ ยังไม่ล้วงอีกเหรอ อ้าวแล้วแขนเนี่ยถึงไหมนั่นน่ะ สงสัยจะสไลด์โชว์ครับพร้อมสไลด์โชว์ อ้าว แล้วไม่เล่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวมันแขนออกอีก เปลี่ยนตัวเปลี่ยนนักแสดงเขาบ้าง เดี๋ยวจะเบื่อ Come on y'all ไม่ใช่ระนาดคู่แปด <laughs> แม่ อ่ะพร้อม ดูให้ดีครับว่าจะขาดหรือไม่ขาด เอาที่เหมือนเขาโม้ไว้นะถึงกระเพาะเลาะชิ่ง อ่า มีโม้กว่าด้วยเหรอ โอเค พร้อม โชว์ ค่อยๆเปิดปากจระเข้ครับเปิดแล้วล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปนี่ยังบอกไม้บอกมือเลาะชิ่งปฏิทิน bye bye ก่อน bye bye สุดยอดเลยอ่ะ bye bye ข้างหลังไอ้ ข้างหลังเฮ้ยโน่นโน่น จ๋า อ้าวสัญญากันไว้แหกร้อนแดดแล้วเล่นเลย ในฉากต่อไปเขาจะทำการนำศีรษะเข้าไปหยอดในปากเจ้าจระเข้ตัวนี้ อ้าวหมอใหญ่จ้าหมอใหญ่ ปิดน้ำตกด้วย จับตาดูดีครับในฉากต่อไปนี้ครับหัวจะขาดหรือไม่ขาดก็อยู่ในฉากนี้ละ ระวังให้ดี นะ เอาขึ้นมาสิถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวทำเป็นหนังเข็มขัดเลยเออ ให้ขึ้นอีกยกพุงด้วยอีกนิดหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งโอเคหยุดสต็อป นี่ ยอดนะ ขอแรงใจแรงเชียร์ซะด้วยเนาะ อาปากคอยเลย เอาหันซ้าย เอ๊ะ จะเอ๊ะจะเอ๊ะ ดุไหมดุไหมสวัสดีครับก่อนนี่ อยู่ใช้ได้นะ เอาแต่งองค์ทรงเครื่องให้ดีสักก่อนเงี้ย และกระสุนด้านหน้าปากเจ้าจระเข้ตัวนี้ สำหรับคุณหมอท่านนี้จะเป็นผู้กล้าและบ้าบินครับเขาจะนำศีรษะเรียงใส่ในปากเจ้าจระเข้นี้ เมื่อนำศีรษะใส่เข้าไปแล้วจะไม่นำศีรษะออกมาด้วย ออกด้วยนะเอาออกด้วยครับ ไอ้เข้มีลิ้นป่ะ มีลิ้นด้วยนะ จระเข้มีลิ้นนะครับอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวหมอชี้ให้ดู โอ้ย เล่นไหวไหม
ไหวดิเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืน
เออฝืนนั้นตายนะ
โอ้ยเขาซื้อบัตรมาแล้ว
สามสิบบาทเล่นให้คุ้มครับ และส่วนที่เหลือจะใส่ร้อยสองร้อยก็ใส่ซองเย็นนี้ที่วัดเลยนะ ได้นะเออ
เพลงที่แบบมันนึกถึงมาแบบ น้องแก้อะ
เลเก้จะให้เปิดตอนไหน
ตอนนี้เอาหัวเข้าไปไหม เข้าไปแล้ว
เอาเอาหัวเข้าไปให้ผมเปิดเลเก้แขกได้ไม่เก่งได้รีแลกกันอ่ะ พร้อม จับตาดูให้ดี พร้อมแล้วก็ แล้ว อะมูมาหยอดลงไปแล้วนี่นะยังโบกไม้โบกมือบายบาย เฮ้ยอย่าตะกิด อย่าไปตะกิดเดี๋ยวมันงับหัว
เอามันจังเลยเข้าไหมเข้าไหม
เป็นศอกเลยอ่ะ
ตายัดไปได้ยังไงไม่ได้ ยัดยังไงล่ะ เออเล่นคือมันอายทำไม
เล่นไม่ได้ไม่ต้องเล่น
เล่เก้เลยตายโอ้โห
เล่นไม่ได้ก็เลิกเลิกครับ
เลิกไม่ได้ เอายืนดูขาแข็งจะไปเลิกยังไง คุณหมอไม่ยัดนะครับ
แล้วจะทำไงครับ
คุณนี้ไม่ยัดไม่ยัด
คุยกันเองนะ อย่าให้กระทบทางนี้
ยัดเลยนะ
ยัดเลยอยากฟังเพลงเลเก้ใช่ไหม
เลเก้เลเก้ไม่ฟังอ่ะ
เอาเดี๋ยวพี่เปิดให้ฟัง มันมันเลยเอาเพลงอะไรเกาะสมุย ชอบไหม อ่ะจับตาดูให้ดีครับดูสักครั้งหนึ่งคุณหมอท่านนี้ครับ ได้เล่นกับเขาแล้ว <laughs> ให้เล่นแต่ละฉากนะเสี่ยงชีวิตกันเชียว โอเคพร้อมเที่ยวเราฟังกันจระเข้ครับมีทั้งหมดหกสิบหกซี่ มันไม่งับหรอก นี่วัดระยะการขาดขาดแค่หูหรือขาดแค่คอ อ่า พร้อม โอเค ขอบนคอได้คอซ้ายคอขวาพร้อมแล้วก็เฮ้ย ใจเย็นๆ ฮะ อ๋อ ขอเสียงตบมือกันหน่อย โอ้เสียงตบมือนี้เป็นเสียงสุดท้ายที่หมออาจจะได้ยินแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคบาอยู่บายอใช่ไหม เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อย อ่ะขอขยับที่หน่อยครับสงสัยจะร้อน ขอเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ จับมาได้นานแล้วแหละจระเข้ตัวนี้มันไม่เชื่องสักที จับมาตั้งแต่พฤหัสที่แล้วแล้ว กี่วันแล้วไหมสี่วันเอง อยู่นิ่งอยู่เฉยนะจ๊ะลูกจ้า พร้อม ออกบนคอหลังคอซ้ายขวาพร้อมแล้วก็หยอดหยอดลงไปแล้วเอ้ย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 ฟังเพลงเลเก้ไหมฟังเพลงเลเก้ด้วย เอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ชอบชอบไม่เป็นไรพี่มีคาถาเป่าไม่ให้มันงับ ฟังนะน้องนะ อามาลากะโตอามาลากะเตโอพวายเลยเฮ้ยเพียง อ้าวนึกว่าชอบ ก็หัวอยู่ไง จ๋า อยากเห็นฉากอะไร ไม่มี อ่า ไม่มีไม่มีเอาอีกไหมอ้าวพอแล้ว